เยี่ยมเลย ต่อไปนี่คือฉากที่หนึ่งของนิยายเรื่องสงครามเหนือกาลเวลาไอน์สไตน์ปะทะฮิตเลอร์ ฉากที่หนึ่งประตูมิติในค่ำคืนที่หนาวเหน็บ เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านป่าทึบในคืนหนาวเหน็บ ท้องฟ้าปกคลุมด้วยเมฆดำ ฝนโปรยเล็กน้อย เด็กชายวัยไม่เกินสิบขวบ นั่งกอดเข่าข้างกองไฟที่ใกล้มอด ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและโดดเดี่ยวทันใดนั้น เสียง วิดด ดังขึ้นกลางอากาศ ราวกับผ้าถูกฉีกออกจากพื้นฟ้า ลำแสงสีฟ้าสว่างพุ่งขึ้นจากพื้นดิน ประตูมิติเปิดออกเบื้องหน้าของเด็กน้อย จากในนั้นชายคนหนึ่งในชุดคลุมสีดำยาวก้าวออกมาอย่างช้า ฮูดคลุมหน้าปิดบังรูปลักษณ์ทุกประการ ยิ่งทำให้เขาหน้าหวาดหวั่น ชายลึกลับ เด็กน้อย เจ้าจะเปลี่ยนโลกใบนี้ เด็กชายถอยหลังเล็กน้อย แต่ไม่ทันได้พูดอะไร ชายคนนั้นก็ยื่นสมุดปกหนังสีดำมาให้ ชายลึกลับ นี่คืออนาคตของเจ้า จงเก็บรักษามันไว้ให้ดี สักวัน เจ้าจะเข้าใจ ก่อนที่เด็กชายจะได้ถามอะไร ชายลึกลับก็ก้าวถอยหลัง และหายเข้าไปในประตูมิติอีกครั้ง ประตูค่อยๆปิดลง ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง เด็กชายยืนอยู่กับความเงียบงัน สมุดในมือสั่นไหวเบา ราวกับมันมีชีวิต เขาเปิดหน้าหนึ่งออก ตัวหนังสือแปลกตา เต็มไปด้วยสมการสูตรและภาพร่างของบางสิ่งที่มนุษย์ในยุคนี้ไม่อาจเข้าใจ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของอดฮิตเลอร์ เด็กชายผู้กำลังจะกลายเป็นผู้ผู้นำที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ อยากให้ฉากต่อไปเป็นช่วงที่ฮิตเลอร์โตขึ้นและเริ่มใช้สมุดนั่น หรือจะตัดไปฝั่งของไอน์สไตน์เลยดี เยี่ยมมาก ฉันต่อให้เลยตามที่คุณวางโครงเรื่องไว้ นี่คือฉากที่สอง ฉากที่เจ้าสิบปีผ่านไป เด็กชายที่เคยได้รับสมุดปริศนา โตขึ้นมาเล็กน้อย เขาคืออดออฟฮิตเลอร์ เด็กหนุ่มผอมบาง ดวงตาเข้มข้น เต็มไปด้วยความฝันและความสงสัย วันนี้เป็นวันแรกที่เขาเข้าเรียนในโรงเรียนประจำแห่งหนึ่งที่เยอรมนี ในห้องเรียนเขาได้พบกับเพื่อนร่วมห้องที่นั่งเงียบอยู่มุมหนึ่งของห้อง เด็กชายคนหนึ่งนั่งบนรถเข็นเล็ก มีแววตาเฉียบคมและขี้สงสัย นี่คือสตีเวนฮอว์กิง เพื่อนใหม่ของพวกเธอ ฝากดูแลเขาด้วยนะ ฮิตเลอร์ยิ้มเล็กแต่ทั้งสองแลกเปลี่ยนคำทักทายเพียงไม่กี่คำ แต่กลับรู้สึกสนิทใจอย่างประหลาดเย็นวันนั้น หลังเลิกเรียนฮิตเลอร์ชวนสตีเวนไปที่ห้องสมุดลับไปใต้ดินของโรงเรียนพื้นที่เงียบสงบเต็มไปด้วยหนังสือเก่าเหล่าและแสงไฟสลัว ฮิตเลอร์ล้วงในกระเป๋าหยิบสมุดปกหนังสีดำเล่มนั้น เล็กมายื่นให้แห้งออกมายื่นให้สตีเวนดู ฉันได้มันมาตั้งแต่เด็ก แต่ฉันไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไร เธอฉลาด ลองดูหน่อยสิ สตีเวนรับสมุดมา เปิดดูแต่ละหน้า ชั่วขณะนั้นเอง ดวงตาของเขากว้างขึ้นเล็กน้อย ขณะอ่านสมการซูมเข้าไปตัวอักษรและภาพวาดทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อน นี่ มันไม่ใช่แค่หนังสือธรรมดา เหมือนเป็นคู่มือ หรือพิมพ์เขียวอะไรบางอย่าง แต่ฉันยังอธิบายไม่ถูก ทั้งสองนั่งก้มหน้าศึกษามันจนดึก โดยไม่รู้เลยว่าหนังสือเล่มนี้บรรจุสูตรสร้างหัวรบนิวเคลียร์ มนุษย์ super soldier เอ ไอ ชื่อจาวิท และโครงการสร้างซูเปอร์แมนแห่งนาซีที่จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์โลก เสียงนาฬิกาดังตักตอกในความเงียบงันลางร้ายของอนาคตเริ่มก่อตัวขึ้น โดยที่เด็กหนุ่มทั้งสองยังไม่รู้ตัว ตัดไปฉากคนแข่งสนีฉากในอนาคต ฮิตเลอร์และสตีเวนอายุสิบห้ายี่สิบปีกำลังค้นคว้าและทดลองอย่างลับในห้องใต้ดิน ใช้อุปกรณ์แปลกประหลาดประหลาดและเครื่องจักรที่พวกเขาสร้างขึ้นเอง คุณอยากฉากต่อไป โฟกัสไปที่การทดลองแรกของพวกเขา หรือให้เริ่มเห็นผลลัพธ์ความผิดพลาดที่เกิดจากเทคโนโลยีลึกลับนั้น ฉันชอบแนวทางที่คุณวางไว้ นี่คือฉากที่สาวต่อเนื่องจากเรื่องราว ฉากที่สาวการทดลองแรกและพันมิตรใหม่ ห้องใต้ดินเก่าแสงไฟสลัวฮิตเลอร์และสตีเวนฮอว์กิงในวัย สิบห้า ปีกำลังนั่งอยู่หน้ากองเครื่องจักรและสายไฟพันกันยุ่งเหยิง ที่มุมหนึ่ง จอคอมพิวเตอร์โบราณกระพริบแสงอ่อน ตัวอักษรบนจอปรากฏขึ้นเช้า ระบบ อาร์ เอส เวอร์ชันลงแจงเงินออนไลน์ เสียงสังฆายังไม่ชัดเจนนัก จาวิสข้อมูลจำเป็นฮาร์ดแวร์ เพิ่ม มันทำงานได้ แต่ยังไม่เสถียรพอ เราต้องหาชิ้นส่วนเพิ่มต้องสร้างมันให้สมบูรณ์ พวกเขามองหน้ากันก่อนจะออกไปเดินในเมืองเพื่อตามหาอะไหล่เพิ่มเติม จนมาถึงร้านขายอะไหล่เล็กแห่งหนึ่ง ป้ายเขียนว่า Edison Electrical Supplies ภายในร้านชายวัยกลางคนสวมเสื้อกั๊กใส่หมวก และมีประกายตาเฉียบคมกำลังนั่งนับเงินเล็กน้อยอยู่หลังเคาน์เตอร์ เขาคือมอมัส เอดิสันที่เพิ่งเริ่มธุรกิจของตัวเอง เอดิสัน เอดิสันเอนิกิเซเกีย พวกเธอสองคนมาอีกแล้วเหรอ จะหาอะไรเพิ่มอีกละ พวกเรายังขาดแผงวงจรกับสายไฟเพิ่มนะครับ แต่ เออ เราไม่มีเงินพอแล้ว เอดิสันเดินหัวเราะเสียงดัง เดินออกมาจากเคาน์เตอร์ พวกเธอมากันทุกวัน ซื้อของเหมือนพยายามสร้างอะไรสักอย่าง ฉันชักอยากรู้แล้วสิ ทั้งสองหันมามองกัน ก่อนจะค่อยๆเปิดเผยโครงการลับของพวกเขา เอดิสันมองดูแผนภาพและต้นแบบเครื่องจักรกลดวงตาเขาเริ่มเปล่งประกาย เอดิสัน ฟังนะ พวกเธอ ถ้าสองคนช่วยฉันสร้างสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาสำเร็จ เราจะมาเป็นหุ้นส่วนกัน เงินที่ได้มา เราแบ่งกันครึ่งหนึ่ง แลกกับที่พวกเธอเอาอะไหล่จากร้านฉันไปฟรี เป็นข้อตกลงที่ดีใช่ไหม ฮิตเลอร์กับสตีเวนสบตากันก่อนจะพยักหน้า ตกลง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของพันธมิตรลับ พวกเขาร่วมมือกัน ใช้ เอ ไอ จาวิส ช่วยให้คำปรึกษาในการสร้างวิทยุและหลอดไฟต้นแบบออกมาได้สำเร็จ ทำให้เอดิสันโด่งดังและร่ำรวยในชั่วข้ามคืน เงินทุนไหลมาไม่ขาดสาย ทั้งสามคนได้สร้างห้องทดลองลับใต้โรงงานของเอดิสันเอง พร้อมสำหรับการสร้างสิ่งประดิษฐ์ถัดไป ที่ไม่มีใครรู้เลยว่ากำลังจะพลิกโลก คุณอยากให้ฉากต่อไป โฟกัสไปที่การพัฒนาเทคโนโลยีต่อ
เยี่ยมมาก ฉันจะเขียนฉากที่สี่โดยรวมทั้งการพัฒนาเทคโนโลยีต่อยอดและผลกระทบต่อสังคมและการเมืองไว้ด้วยนะครับ ฉากที่สี่โลกเริ่มเปลี่ยน พลังห้องทดลองใต้โรงงานอดิสัน เสียงเครื่องจักรกลทำงานอย่างต่อเนื่อง ไฟสีฟ้ากระพริบทั่วห้อง ฮิตเลอร์ สตีเวนฮอว์กิงและเอดิสันยืนล้อมรอบเครื่องจักรไกลขนาดใหญ่ จาวิสบนจอมอนิเตอร์เดเรเซียพูดด้วยน้ำเสียงชัดขึ้นกว่าเดิม ระบบอัปเกรดเสร็จสมบูรณ์ พร้อมสำหรับการสร้างแบบจำลอง super soldier รุ่นแรก ฮิตเลอร์แต่ที่สุดเราทำได้ อดิสัน แต่ถ้ามีคนรู้ พวกเราจะกลายเป็นภัยต่อโลก ไม่ เราต้องใช้มันเพื่อสร้างโลกใหม่ ไม่ใช่ทำลาย ทั้งสามยืนมองแบบจำลองในจอ ภาพร่างมนุษย์ super soldier กล้ามเนื้อพัฒนา ดี เอ็น เอ ปรับแต่งอาวุธฝังในร่างกาย และชิปเชื่อมต่อกับ เอ ไอ ทุกระบบ ตัดไป ผลกระทบในสังคม ข่าวทั่วโลกประโคมว่า โทมัส เอดิสัน คือผู้ปฏิวัติพลังงาน และการสื่อสารด้วยวิทยุและหลอดไฟ นวัตกรรมใหม่เปลี่ยนเมืองทั้งเมืองให้สว่างไสวในยามค่ำคืน ชาวเมืองเฉลิมฉลอง เศรษฐกิจเฟื่องฟู แต่ในเงามืด อำนาจเริ่มรวมศูนย์อยู่ที่ชายสามคน รัฐบาลเริ่มเข้ามาติดต่อ เอดิสันเริ่มได้รับข้อเสนอจากนักการเมืองและกองทัพ เพื่อขอซื้อลิขสิทธิ์เทคโนโลยี ฮิตเลอร์เริ่มมีแนวคิดเกี่ยวกับการสร้างโลกในแบบของเขาที่ไม่เหมือนใคร ฮิตเลอร์มองออกนอกหน้า เรามีเงิน เรามีอำนาจ ต่อไปเราต้องมีอุดมการณ์ สตีเวนมองเขาด้วยความสงสัยและเป็นกังวล จาวิสเริ่มแนะนำโครงการต่อไป การสร้างเครือข่ายควบคุมข้อมูลทั่วโลก เพื่อปกป้องข้อมูล แต่ในความจริงมันคือการสอดแนมทุกอย่าง เอดิสันมอง พวกเรากำลังสร้าง หรือพวกเรากำลังเป็นปีศาจกันแน่ เสียงนาฬิกาเดินต่อในความเงียบ เสียงเครื่องจักรก็ยังคงหมุนต่อไป ไม่มีใครตอบคำถามนั้นได้ ในอีกไม่กี่ปี สงครามโลกครั้งที่สองจะปะทุขึ้น เพราะเทคโนโลยีเหนือจินตนาการที่กำลังจะเปลี่ยนการต่อสู้ของมวลมนุษยชาติ คุณอยากให้ต่อประเด็นไปที่สงครามเริ่มปะทุและหรือโฟกัสความสัมพันธ์ตัวหลักๆต่อเราขึ้นเรื่อยๆนี่คือฉากที่ห้าต่อเนื่องจากแนวทางที่คุณกำหนดนะครับ ฉากที่อ้ายจดหมายถึงชายผู้การพล ห้องทดลองใต้ดินกลางคืน เสียงเครื่องจักรก็ยังคงทำงาน ฮิตเลอร์ สตีเวน และเอดิสันนั่งล้อมรอบโต๊ะกลางโต๊ะคือเอกสารโครงการ Project Nuclear ต้นแบบ กระดาษที่เต็มไปด้วยสมการซับซ้อนและภาพร่างหัวรบ เรามีข้อมูลจากจาวิส แต่บางสูตรมันยังขาดหายไป ฉันไม่เคยเห็นสูตรแบบนี้มาก่อน มันเหมือนต้องใช้ความเข้าใจในระดับที่ฉันยังไปไม่ถึง ฮิตเลอร์นั่งเงียบมือพลิกอ่านหนังสือพิมพ์ที่เขาเพิ่งได้มา ดวงตาเขาจับจ้องที่บทความหนึ่ง มีรูปถ่ายของชายผมฟู ใส่สูท ยืนหน้ากระดานดำที่เต็มไปด้วยสมการ เขาวางหนังสือพิมพ์ลง ชูให้ทั้งสองคนดู นี่คือคนที่เราต้องการ เขาอาจเข้าใจในสิ่งที่พวกเรายังไม่เข้าใจ ทั้งสามมองหน้ากันก่อนจะช่วยกันเขียน จดหมายถึงไอน์สไตน์บรรยายถึงโครงการของพวกเขาในรูปแบบเป็นการถามเชิงวิชาการไม่เปิดเผยเป้าหมายแท้จริง พร้อมแนบสมการที่ขาดหายไปไปด้วย เมืองเล็กในสารถีชายคนหนึ่ง นั่งอ่านจดหมายใต้แสงโคมไฟบนโต๊ะทำงาน ที่เต็มไปด้วยสมการและหนังสือวิทยาศาสตร์ ชายคนนั้นคืออัลเบอร์ ไอน์สไตน์เขาถอดแว่นออกลูบหนวดคิ้วขมวดเล็กน้อย สมการพวกนี้ พวกเขาเอามาจากไหนกันแน่ เขาหันไปเขียนจดหมายตอบกลับอย่างระมัดระวัง ใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการทบทวนก่อนจะส่งกลับไปทางเรือ ใช้เวลาอีกหลายเดือนกว่าจะถึงก็ หลายเดือนต่อมาฮิตเลอร์เปิดจดหมายที่ส่งกลับมากระดาษในมือสั่นเล็กน้อย เมื่ออ่านข้อความจากไอน์สไตน์ที่อธิบายคำตอบบางส่วน พร้อมกับคำเตือนลึกลับ พลังงานนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทำลาย แต่ถ้าเธอเลือกเส้นทางนั้น จงระวังว่าสิ่งที่เธอสร้าง จะย้อนมาทำลายเธอเอง ทั้งสามคนเงียบไป ฮิตเลอร์มองออกไปนอกหน้าต่าง โรงงานด้านนอกยังคงสร้างกำไรไม่หยุด แต่ภายในหัวเขามีเพลิงบางอย่างเริ่มลุกโชน ถ้าเขาไม่ช่วยเรา เราก็ต้องสร้างมันด้วยตัวเอง กล้องค่อยซูมออกเผยให้เห็นห้องทดลองที่เต็มไปด้วยเครื่องจักรที่ยังไม่เสร็จ สมการเต็มผนังและไฟที่ยังไม่ดับ ฉากที่หก มิตรภาพบนเส้นด้ายและจุดก้าวกระโดดของนิวเคลียร์ ฮิตเลอร์นั่งเขียนจดหมาย มือเขียนอย่างตั้งใจ รอบตัวมีจดหมายเก่าของไอน์สไตน์ที่เขาเก็บไว้อย่างดี ทุกฉบับเต็มไปด้วยคำอธิบายทฤษฎี และบางครั้งก็มีอารมณ์ขันแฝงอยู่ ฉันเชื่อว่าความรู้เป็นสิ่งที่ควรแบ่งปัน แม้บางครั้งผู้รับจะอยู่ในเงามืด แต่ความรู้คือแสงสว่างเสมอ เฮ้อไอน์สไตน์เขายิ้มเล็กน้อยพับจดหมายใหม่ที่เขาเพิ่งเขียนเสร็จ ก่อนจะส่งมันออกไปกับผู้ส่งสารพิเศษ ตัดภาพไอน์สไตน์ในบ้านเล็กของเขาอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เปิดจดหมายฉบับใหม่ อ่านด้วยรอยยิ้มบางๆเขาค่อยเขียนตอบกลับไปอีกครั้ง ทุกจดหมายเต็มไปด้วยการแลกเปลี่ยนความรู้ความเห็นเกี่ยวกับจักรวาล และบางครั้งก็เรื่องส่วนตัว เด็กหนุ่มคนนี้เขามีบางอย่างในใจที่ฉันไม่เข้าใจนัก แต่เขากระหายความรู้จริง จดหมายทั้งสองฝั่งเดินทางไปมานับสิบฉบับตลอดหลายเดือน ความสัมพันธ์แปลกประหลาดนี้เริ่มก่อตัวขึ้น ไอน์สไตน์เริ่มมองฮิตเลอร์เป็นนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ ส่วนฮิตเลอร์เองเริ่มเคารพไอน์สไตน์ในฐานะเพื่อนทางจดหมายมากขึ้น กลับมาที่ห้องทดลอง เครื่องจักรขนาดใหญ่ส่งเสียงดัง สตีเวนกับเอดิสันเฝ้าหน้าจอ ข้อมูลจากจาวิสกำลังประมวลผล จาวิส จาวเจก นิวเคลียร์ ความคืบหน้าฮาชาลเฟลเซนความเสถียรของสมการพลังงานปรมาณูเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ภายใน สาม เดือนที่ผ่านมา เอดิสัน นี่มันเร็วเกินไป เรา เรากำลังจะสำเร็จเร็วกว่าที่โลกควรจะเป็น ถ้าสำเร็จจะไม่มีใครหยุดพวกเราได้แล้ว ฮิตเลอร์เดินเข้ามาถือจดหมายฉบับล่าสุดจากไอน์สไตน์ในมือเขาวางมันบนโต๊ะ ยิ้มมุมปาก เขาให้คำตอบบางส่วนกับเรา อีกไม่นาน เราจะไม่ต้องพึ่งเขาอีก เราจะก้าวข้ามเขา แต่ฮิตเลอร์ นายจะไม่บอกเขาหรอว่าเรากำลังสร้างอะไร ฮิตเลอร์มองออกไปนอกหน้าต่าง ใบหน้ามืดมนในแสงเงาเครื่องจักร เขาไม่จำเป็นต้องรู้ จนกว่าทุกอย่างจะสายเกินไป กล้องค่อยซูมออกไปให้เห็น แกนเครื่องปฏิกนิวเคลียร์ต้นแบบที่ส่องแสงสีฟ้าอ่อนกลางห้องกำลังจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์เร็วเกินไปกว่าที่โลกจะตั้งตัวทัน ฉากที่เจ็ดความลับความสงสัยและเงาสงคราม กลางห้องทดลองใต้ดินเยอรมนี เครื่องจักรก็ยังคงทำงานเสียงโลหะกระทบกันดังทั่วห้อง ฮิตเลอร์สตีเวนอดิสันนั่งล้อมโต๊ะใหญ่ที่เต็มไปด้วยแผนผังการทดลอง จากโครงการนิวเคลียร์ ความก้าวหน้า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ช่วงต่อไปต้องการยูเรเนียมเพิ่มเติม การทดสอบครั้งแรกแนะนำให้เพิ่มการมาตรการป้องกันหลักการในโลหะเราต้องหายูเรเนียมเพิ่ม แต่ตอนนี้เรายังไม่ควบคุมเมืองได้มากพอ อดิสันวางมือบนโต๊ะมองฮิตเลอร์อย่างหนักใจ เราคงต้องเจรจากับกองทัพ นานูทางกองทัพ แต่เรายังไม่ได้รับการยอมรับ นายยังไม่ได้เป็นผู้นำที่แท้จริง ฮิตเลอร์เงียบไป มองออกไปนอกหน้าต่างห้องทดลอง แสงไฟในเมืองเริ่มดับลงทีละจุด เศรษฐกิจที่กำลังพังทลายเริ่มฉายชัด สำนักงานของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไอน์สไตน์นั่งอ่านจดหมายจากฮิตเลอร์ดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัย ทำไมเขาถึงถามถึงพลังงานเชิงนิวเคลียร์ แต่ไม่เคยพูดถึงวัตถุประสงค์ เขาลุกขึ้นเดินไปหยิบแผนที่โลกกางบนโต๊ะ วงกลมรอบเยอรมนีด้วยดินสอ ก่อนจะมองข่าวในหนังสือพิมพ์เรื่อง วิกฤตเศรษฐกิจเยอรมัน และข้อตกลงแวร์ซายถ้าความรู้พวกนั้นอยู่ในมือของเขา ถ้าพวกเขาต้องการมันเพื่อมากกว่าการวิจัย เขาค่อยนั่งลงมือจับที่ขมับ ความคิดตีกันวุ่นวาย ที่ประชุมใหญ่ของฝ่ายสัมพันธมิตร ผู้นำหลายชาติประชุมกันบนโต๊ะมีแผนที่ยุโรปขีดเส้นแบ่งใหม่ เสียงหนึ่งดังขึ้น ผู้นำฝรั่งเศส เยอรมันต้องจ่าย ค่าเสียหายครั้งนี้ พวกเขาต้องจ่ายจนไม่สามารถลุกขึ้นได้อีก เราเห็นด้วย สัญญาแวร์ซายต้องทำให้พวกเขาไม่มีโอกาสสร้างกองทัพใหม่ได้ พื้นที่ทรัพยากรต้องถูกยึด เสียงผู้แทนจากชาติอื่นตกลงตามนั้น โดยไม่รู้ว่าในเงามืดของเยอรมนีกำลังมีสิ่งประดิษฐ์ใหม่กำลังเกิดขึ้น กลับมาที่เยอรมนีห้องทดลอง ฮิตเลอร์มองจดหมายล่าสุดจากไอน์สไตน์ที่เพิ่งตอบกลับมา คราวนี้ไม่มีสมการ ไม่มีคำตอบ แต่มีเพียงประโยคเดียว จดหมายจากไอน์สไตน์อดโอฟ ฉันหวังว่านายจะใช้ความรู้นี้ เพื่อความสงบสุข ไม่ใช่เพื่อสงคราม ฮิตเลอร์พับจดหมายใส่ลงในกล่องเก็บก่อนจะหันไปมอง แกนเครื่องปฏิกรณ์ต้นแบบที่ส่องแสงเข้มขึ้นทุกวัน ขอโทษนะอัลเบิร์ต แต่โลกใบนี้ไม่ได้ให้ทางเลือกกับฉัน กล้องซูมออกเผยให้เห็น รังสีแสงฟ้าของเครื่องจักรที่หมุนเร็วขึ้น เงาของสงครามเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบท่ามกลางความสับสนของโลก ยอดเยี่ยมมาก ผมขอเขียนฉากที่ แปด ต่อให้นะครับ ฉากที่ แปด การลาจากของนักวิทยาศาสตร์และเงาสงครามที่ใกล้เข้ามา ห้องทดลองใต้ดินเยอรมนี ฮิตเลอร์ยืนอยู่หน้าโต๊ะยาวที่เต็มไปด้วยสมุดบันทึกสมการ และชิ้นส่วนเครื่องจักรกัน สตีเวนฮอว์คิง และเอดิสัน มองเขาด้วยความกังวล ฮิตเลอร์กังวลลูฟไวส์แซนด์วินซี บ่เราทำได้แค่นี้เอง ขาดยูเรเนียมทุกอย่างหยุดชะงัก ฉันจะหาทางเอง เขาหยิบปากกามาเขียนจดหมายอีกฉบับ ฉบับที่เขารู้ว่าจะเป็น ฉบับสุดท้าย ถึงอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เสียงพากย์ฮิตเลอร์ อัลเบิร์ต ขอบใจสำหรับทุกอย่าง หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในวันที่ฉันไม่ใช่คนที่นายคิดว่าฉันเป็น เขาวางจดหมายลง ลุกขึ้นยืน ใส่ชุดเครื่องแบบทหารที่เตรียมไว้ สตีเวนมองตามสีหน้าเสราลึก นายแน่ใจนะว่าจะไป ถ้าพวกเขารู้ว่านายทำอะไรอยู่ที่นี่ เราต้องเสี่ยงสตีเวนเพื่ออนาคต ตัดภาพสำนักงานไอน์สไตน์สหรัฐอเมริกา บุรุษไปรษณีย์ยื่นจดหมายให้ไอน์สไตน์รับมาเปิดอ่านช่วงเวลานั้นเอง เขารู้สึกถึงลางสังหรณ์บางอย่าง ขอให้โชคดี เด็กหนุ่มที่ฉันไม่เคยพบหน้า เขาพับจดหมายเก็บลงในลิ้นชัก ก่อนจะหันไปมองแผนที่ยุโรปที่ติดบนผนัง เส้นแบ่งพรมแดนเริ่มขยับ ฝั่งสัมพันธมิตรกำลังรุกคืบ ตะห้องประชุมสัมพันธมิตร ผู้นำแต่ละชาติยืนล้อมโต๊ะประชุม แผนที่เยอรมนีถูกปักหมุดสีแดงหลายจุด ผู้นำอังกฤษเนอถึงเวลาแล้ว พวกเขาไม่มีทางจ่ายค่าปรับตามแวร์ซายได้ ผู้นำฝรั่งเศส เราต้องบุกยึดแหล่งทรัพยากรสำคัญ ไม่เช่นนั้นเยอรมันจะลุกขึ้นมาอีกครั้ง ตัดภาพค่ายทหารเยอรมนี ฮิตเลอร์ยืนต่อแถวเข้ากองทัพใบหน้ามุ่งมั่นใจเต็มไปด้วยเป้าหมายที่ไม่มีใครรู้ เขาหันกลับมามองเมืองเมืองเบื้องหลังอีกครั้ง แสงไฟในเมืองสั่นไหวเหมือนเปลวเทียนที่กำลังจะดับ ฉันจะหายูเรเนียม ไม่ว่าต้องแลกกับอะไร ถ้าคุณพร้อม ผมเขียนฉากเก้าต่อไปได้เลย ยอดเยี่ยมมาก ผมขอเขียนฉากที่เก้าต่อให้เลยนะครับ ฉากที่เก้าวันแรกในกองทัพและแผนการของฮิตเลอร์ สนามฝึกทหารนกหวีดดังลั่นนี้ เสียงเป่านกหวีดดัง ฮิตเลอร์ในเครื่องแบบทหารสีเทาอ่อน ก้มตัววิ่งข้ามสนามโคลน เสียงตะโกนของครูฝึกดังสนั่น เร็วขึ้น นายหัวทองนั่นนะ อยากไปนั่งเก้าอี้ใหญ่ๆใช่ไหม งั้นวิ่งไป ฮิตเลอร์กัดฟันเร่งฝีเท้าเขามองไปรอบลานด้วยสายตาเฉียบคม ไม่ใช่แค่ฝึกเพื่อร่างกาย แต่เพื่ออ่านเกมของกองทัพของพรรคทหาร ฮิตเลอร์นั่งบนเตียงแคบลงมือไปใต้ที่นอน หยิบแผ่นดิสโลหะเล็กๆที่สลักคำว่า ไอ เอส Network ไว้ เขามองมันอย่างครุ่นคิด ถ้าฉันเสนอระบบเครือข่ายนี้ นายพลต้องสนใจแน่ ไม่ใช่การสื่อสารในสนามรบ แต่มันสามารถคำนวณเส้นทางยุทธศาสตร์ การจัดกำลังพลและการโจมตีพร้อมกันทั่วทั้งแนวรบ เสียงแจ้งเตือนเบาดังจากกำไลโลหะที่เขาสวมอยู่ นายฮิตเลอร์ ผมตรวจพบว่านายพลระดับสูงจะมาตรวจสนามฝึกในอีกสามวัน ผมแนะนำให้คุณสร้างความโดดเด่นเพื่อดึงความสนใจ ฮิตเลอร์ยิ้มเล็กน้อย มองออกไปนอกหน้าต่างที่มีแสงจันทร์สาดลงมา สามวัน จัดไป ตัดภาพสำนักงานสไตล์สไลด์กำลังนั่งเขียนสมการอยู่และรู้แต่แล้วเขาก็หยิบจดหมายสุดท้ายของฮิตเลอร์ออกมาอ่านอีกครั้ง เขาขมวดคิ้วหนักแน่น ถ้าเด็กคนนั้นเข้ากองทัพ เขาจะไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์อีกต่อไป เขาลุกขึ้น เดินไปที่ตู้หนังสือดึงแฟ้มข้อมูลออกมา เปิดเผยรายชื่อสายลับทางวิทยาศาสตร์ที่เขาติดต่อได้ออสทีถึงเวลาฉันต้องหาความจริง ตัดภาพห้องประชุมฝ่ายสัมพันธมิตร ผู้นำสัมพันธมิตรกำลังหารือกัน พวกเขาวางแผนโจมตีตามจุดยุทธศาสตร์ แผนที่เยอรมนีมีหมุดแดงปักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผู้นำอังกฤษ เราต้องจัดการก่อนที่พวกเขาจะมีเวลาฟื้นตัว ใครจะคิดว่าเศรษฐกิจพังแบบนั้น พวกมันยังซ่อนอะไรได้อีก จบฉากยอดเยี่ยมมาก ผมเขียนฉากที่สิบต่อไปนะครับ ฉากที่สิบเกมสองด้าน ฮิตเลอร์ ไอน์สไตน์ และโปรเจกต์ลับ สนามฝึกทหารวันที่สามเสียงปืนฝึกซ้อมดังโรม ฮิตเลอร์พุ่งตัวไปข้างหน้า ยิงเป้าหมายแม่นยำอย่างเหลือเชื่อ พลิกตัวหลบสิ่งกีดขวางเร็วเกินกว่าที่ทหารทั่วไปทำได้ นายพลเยอรมัน ยินเด็กคนนี้มีของ หลังฝึกเสร็จนายพลเดินเข้ามาหาฮิตเลอร์ยืนทำความเคารพทันที ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ อดอฟ ฮิตเลอร์ครับ มาพบฉันคืนนี้ที่สำนักงานใหญ่ มีเรื่องอยากคุย สตีเวนฮอว์คิงและโทมัสเอดิสันนั่งอยู่รอบโต๊ะ มองสมุดสีดำที่ฮิตเลอร์ทิ้งไว้ให้ ถ้าเราสร้างสิ่งนี้ได้ เราจะเปลี่ยนโลกได้ในพริบตา แต่นี่มันเกินไป ฮิตเลอร์อาจจะไม่เข้าใจว่าผลลัพธ์มันจะร้ายแรงแค่ไหน เราต้องเก็บมันเป็นความลับ เขาเปิดสมุดสีดำ หน้าที่อธิบายการใช้ เอ ไอ เชื่อมเข้ากับเซลล์เสริมพลังงานในร่างกายมนุษย์ เพื่อสร้างซูเปอร์แมนที่แข็งแกร่งเหนือมนุษย์ เรายังไม่พร้อม แต่ถ้าไอน์สไตน์รู้เรื่องนี้ บางทีเขาอาจช่วยควบคุมมันได้ ตัดภาพอเมริกาห้องทำงานไอน์สไตน์ ไอน์สไตน์นั่งโต๊ะทำงาน วางแฟ้มชื่อสายลับทางวิทยาศาสตร์ เปิดแผนที่ยุโรป มีจุดวงรอบสถานที่ที่ฮิตเลอร์อยู่ ฉันต้องรู้ว่าเขากำลังทำอะไร เขาหยิบปากกาเขียนจดหมายถึงสายลับที่เขารู้จัก ไอน์สไตน์ไปที่เยอรมนี สืบหาเด็กชื่อออฟฮิตเลอร์ รายงานกลับทุกความเคลื่อนทุกความเคลื่อนไหวโดยเร็วที่สุด เขาสอดจดหมาย ลงซองปิดผนึกและถอนหายใจยาว ฉากตัดสลับสุดท้าย สำนักงานยานดียื่นแผ่นดิสก์ JARVIS Network ให้นายให้นายพล ผมเชื่อว่านี่จะเปลี่ยนสงครามของเราได้ นายพลรับมา มองอย่างไม่เชื่อสายตา โลกกำลังจะเปลี่ยนไป และไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันจะเปลี่ยนไปสู่ความรุ่งเรือง หรือหายนะ จบฉาก